สวัสดีครับ อดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆชาว YouTube อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับหลายๆช่องนะครับที่รอพินนะครับ ก็เกิดความ กังวลนะครับว่า เอ๊ะทำไมเราต้องรอพินนานขนาดไหนถึงจะส่งมาให้เรานะครับ ในระยะของการ รอพินนะครับ มันก็จะมีกำหนดอยู่นะครับหลังจากที่เราสะสมเหรียญนะครับ เปิดสร้างรายได้มาแล้ว สะสมเหรียญจนครบ สิบ เหรียญนะครับ เขาก็จะมีเมลแจ้งมาบอกเรานะครับว่า ทาง YouTube นะครับจะได้ส่งพินมาให้เรา ในวันที่เท่านั้นนะครับ ก็ให้รอประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ขอพินใหม่นะครับ ระยะเวลาในการขอนะครับ ถ้า เราได้รับการแจ้งพินนะครับในวันที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนเรายังไม่ได้รับพิน พอเดือนถัดไปเราสามารถที่จะส่งขอ รหัสพินใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ส่งได้เดือนละครั้งนะครับ จนถึง สาม เดือนนะครับ สมมติว่าเดือนนี้ยังไม่ได้ก็เดือนหน้าก็ขอใหม่ครั้งหนึ่ง เดือนหน้าไม่ได้ก็ขอใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ขอได้ สาม ครั้งนะครับ ก็คือเดือนละครั้ง ถ้าเดือนที่สี่นะครับ เราจะ ต้อง ยืนยันตัวตนนะครับด้วย บัตรประชาชนนั่นเองนะครับ มันก็มีกระบวนการอยู่นะครับ ซึ่งหลายท่านหลายช่องนะครับ ก็สงสัยแล้วก็ข้องใจนะครับมานานว่า เอ๊ะทำไม เรา สะสมจนครบ สิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ร้อย เหรียญแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับพินเลยนะครับ ท่านต้องขอพินใหม่นะครับ ถ้าไม่ได้ผ่านหนึ่งเดือนไปแล้วไม่ได้ต้องขอ ส่งเรื่องขอพินใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกระบวนการ กรอกนะครับ ซึ่งในคลิปผมก็มีวิธีบอกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ขอรหัสพินใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้า จนถึง สาม เดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้ เราต้องรีบกรอก หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ หรือส่งเอกสารต่างๆเพื่อให้ Adsense รู้ว่า บัญชีนี้เป็นบัญชีของเราจริงๆนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนนั่นเอง นะครับ ถ้าท่านใดเพิกเฉยในเรื่องเหล่านี้นะครับ ทาง YouTube ก็จะ ปิดการสร้างรายได้ของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะไม่ได้ได้รับรายได้นะครับ ถ้าผ่าน สี่ เดือนไปแล้ว นะครับ ก็คือระยะกำหนดก็จะอยู่ภายใน หนึ่งถึงสี่ เดือนนะครับ ถ้า เราไม่ได้พินนะครับ หลังจากที่ขอไป หนึ่ง สอง สาม ในเดือนที่สี่ เราต้องรีบหาวิธีกรอก ส่งเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆ เพื่อยืนยันว่าบัญชี Adsense นี้เป็นของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะได้ มาบอกวิธีนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านที่รอพินนานมากนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายสุดท้ายก็คือ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ซึ่งหลายๆท่าน ก็เกิดความกังวลนะครับ เปิดสร้างรายได้แล้วจะได้รับตังค์ไหมนะครับ พินก็ไม่มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนั้นนะครับ เพื่อที่ช่วยให้เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ได้เปิดสร้างรายได้แล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการยืนยัน ด้วยบัตรประชาชนกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งผมจะได้ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดคำว่าใช่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเรายืนยัน ลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ก็กดคำว่าใช่เลยนะครับ คุณได้รับพิน ของคุณหรือยัง เราก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ กดตรงนี้ได้เลย พอต่อมานะครับเขาจะถามว่าคุณขอพินครบสามครั้งแล้วหรือไม่นะครับ แล้วก็กดคำว่าใช่นะครับ ก็คือขอสามครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าคุณจะมีเวลาสี่เดือนนับจาก วันที่มีการสร้างพินแรกในการป้อนพินในบัญชี หากคุณยังไม่ได้ป้อนพินหลังจากผ่านไปสี่เดือน เราจะหยุดการแสดงโฆษณาบนหน้าเว็บของคุณ นะครับ ก็คือโปรดติดต่อเรา เราก็กดคำคำว่าติดต่อเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีสามช่องให้เรากรอกนะครับ ช่องแรกก็คือชื่อของเรานั่นเอง ชื่อของเราต้องตรงกับชื่อในบัญชี Adsense นะครับ ต้องไปดูใน ที่อยู่บัญชี Adsense ของเรานั่นเอง แล้วก็ ตัวที่สองเขาจะลิงก์มาให้แล้ว ตัวที่สามนะครับก็คือรหัสผู้เผยแพร่โฆษณานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ ก็คือหลักฐานที่เราจะส่งไปก็มีบัตรประชาชน รายได้ใน Adsense ของเรานะครับ ที่อยู่ในบัญชี Adsense บิลชำระเงินค่าโทรศัพท์หรือค่าสินค้าที่มีที่อยู่ของเรานั่นเอง แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเป็นไฟล์เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ แล้วพอเลือกเสร็จนะครับเราก็กดคำว่าส่งได้เลยนะครับ ก็รอสักพักนะครับ ก็จะมีเมลแจ้งมาให้เราทราบนะครับ ว่าจะ ส่งคำยืนยันนะครับ ว่าสำเร็จหรือไม่นะครับภายในสองวันนะครับ แต่ว่าไม่ถึงนะครับประมาณหนึ่งวัน ก็จะมีเมลแจ้งมาให้เราทราบว่าการที่เรา ส่งเอกสารยืนยันตัวตนนั้นนะครับ ก็คือผ่านแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่มีเงินผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินในวันเท่านั้นเท่านี้เขาจะแจ้งมานะครับ ก็ ไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรารู้แนวทางและก็วิธีการ ที่จะ ทำหรือนำไปกรอกให้เราผ่าน ในเรื่องของพินนั้นนะครับ ถ้าเรามีวิธีแก้ไขเราก็สามารถที่จะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะเรามา รอพินนานมากไม่ได้สักทีนะครับซึ่งก็มีหลายๆช่องนะครับที่บ่นเข้ามานะครับไม่รู้วิธีการแก้ไข ก็ได้นำวิธีนี้นะครับ ถ้าเราขอพินไปแล้วนะครับไม่ได้พิน จนมาถึงเดือนที่สี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็ กรอก ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะครับทำวิธีการก็ไม่ยากครับทำง่ายๆนะครับ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับสำหรับเรื่องของ ลิงก์นะครับหน้าที่จะ เข้าไปกรอกแบบฟอร์มนะครับการยืนยันตัวตน Adsense ด้วยบัตรประชาชนนะครับผมก็จะฝากลิงก์ไว้ ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ประสบปัญหาก็สามารถ กดลิงก์นี้เข้าไปแล้วก็กรอกได้เลยนะครับผมเป็นเรื่องยากเลยนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับสู้สู้ไปด้วยกันนะครับเราจะได้ แก้ปัญหาต่างๆไปด้วยกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็ สามารถที่จะเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์หรือว่า สอบถามมาในช่องทางติดต่อต่างๆได้นะครับถ้าผมมีเวลาผมก็จะ เข้าไปตอบให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ